นี่คือการผจญภัยของเรานะฮะ หาเห็ดขมพี่น้อง หาเห็ดยูคา ฮึบฮึบ อันแน่ เนี่ย ฮึบฮึบ เนี่ย ทั้งดอก ว้า ไอ้ตั้งข้างคุณแหละ กันสองสามคน หกหลายห้องหาตะกันอยู่นี่ ไปลุยต่อ ฮะ หาเห็ดอยู่ค่าพี่น้อง ใช่ล่ะหาเนี่ยได้หลายบ่ โอ้โห แน่นอนแน่ ว่าได้เครื่องตาล่ะ มีการเก็บเสียงพร้อมได้บ่ปากก่อน เออมึงดูทางนี้นะ โน่ ไหนตาตาตา เออโอเค
นี่เราต้องเกี่ยว
นี่ข้างข่อย เรียงหน้ากระดานแถวตรงลงไปเด้อ ไปมึงได้ก็มีแต่ห้อยคนหาก่อน เออตอนนั้น เป็นมูใหญ่ๆเนาะ มือตื้อๆ หก แวบแวบ นี่ไง พี่น้องเห็นปะ เนี่ยในกันในกัน
บ่
เดี๋ยวรอดรอดรอด
ค่ะเฮ็ดบุญว่าแม่งเงินเลยเมื่อละพุ่น แม่อีแม่
ปาด <laughs> อือหือเต็มตาล่ะ
ดอกไง
ครับ
นะได้ยินเด้
ไป
เอาไปหาอันโดนมันสักขึ้นเขาบอกมัน
นี่เห็นอะไรไหมฮะ เบิ่งเบิ่งทีนะตึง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  กันนะ เจ้าอยู่เด้
กูเสร็จเลย
<laughs> ช่วยโอกาสช่วยโอกาส
ได้โอกาสกูแล้ว
<laughs> จัดจัด
กัด
อือดูพี่น้องคนหนึ่งเห็นคนหนึ่งมาลากเอาของเขาเสียต้นหน้าต้นตาขนาดเขามีกล้องวงจรปิดอยู่ <laughs>
กล้องวงจรปิดอย่าขี้ขโมยตัว
<laughs> ขี่กระโมยกันเรื่องตนากล้องวงจรปิดเลยไหม ชิบ เฮ้ยนี่ไง อุ๊บอุ๊บนี่ นี่ โอเคเก็บก่อนนะฮะ นี่ฮะ นี่ครับพี่น้อง ชึบ นี่ ชึบเออนั่นดี เออ กันนะกัน เบิ่งผลงานครับพี่น้องโอ้ พูดหน่อยๆขึ้นได้หลายกันหมูแถว ตา
เอาลูกหลายเนาะ
โอ้เรียกตามลำดับ อันนี้ลูก
ลูกหลายแล้วมันก็ได้หลาย
อันนี้ลูกหน่อย
เออ
<laughs> หน่อยกันหมูโอ้
อันนั้นอันนั้นผู้สาวก็ต้องเอาไปหลาย
เออ
ผู้สาวจะไปยังหลายแต่
ยายเตือนได้หน่อยกันหมู
เทออกมาบัว
สองคนก็อีไปกินว่าเบิดเจ้า
เทออกอีแต่ว่าได้หนอ
คอยกันลูกหลานหลาย โอ้กันหลายเติบอยู่นะแกงเงี้ยอยู่ดอก ขอดก้นขอดก้น อ่ะโอเค
มาใส่ซาเล้งดิ มันหลายอยู่บนมันอันกระตาเปีย ดอก
นี่วางเขา อันนี้ให้พ่อหวัง เขาไปนี่ เนี่ย